มากกว่า 95% ของ ปริมาณการใช้แร่ใยหินนั้นอยู่ที่กระเบื้องนะอยู่ในบ้านกระเบื้องมุงหลังคาฝ้าเพดานวัสดุฉนวนกันความร้อนในยุคโบราณทั้งหลายจะใช้แร่ใยหิน จะมีอยู่2ลักษณะคือนำเข้ามาเป็นแร่เลยอันนี้คือกลุ่มที่เราต่อสู้ผลักดันให้แบนนะครับ2คือนำเข้ามาในลักษณะที่มีแร่ใยหินเป็นองค์ประกอบเรียกว่า ACM คือ Asbestos Containing Material ยกตัวอย่างครั้งช่วงหนึ่งที่กังวลกันก็คือไดร์เป่าผมข้างในบุด้วยฉนวนกันความร้อนซึ่งพูดกันว่ามีแร่ใยหินแต่ว่ามันน้อยอย่างนั้นก็คือเป็น ACM เข้ามาแล้ว Import รถมาทั้งคันผ้าเบรกมีแร่ใยหิน อันที่หนึ่งก็คือ คนทั่วไปไม่เห็น อันตรายของแร่ใยหินไม่เห็นด้วยซ้ำว่า ฝ้าเพดานกระเบื้องในบ้านมีแร่ใยหินเพราะว่า มันต้องไปขยายด้วยกล้องจุลทรรศน์เอาฝุ่นอวกาศไปขยายด้วยกล้องจุลทรรศน์จึงจะเห็นมองไปอย่างนี้ฝุ่นก็ฝุ่นเหมือนกันหมด นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าฝุ่นแร่ใยหินอันตรายกว่าฝุ่นทรายอันตรายกว่าฝุ่นตามบ้านเรือนทั่วๆไป2ไม่เห็นความสัมพันธ์ระหว่างการสัมผัสกับการป่วยเพราะว่าต้องใช้ระยะฟักตัวนาน อันนี้เป็นเช่นเดียวกับโรคมะเร็งอื่นๆที่ไม่ใช่ว่าหายใจอันนี้เข้าจับหืดโอ้อันนี้เห็นชัดเจนว่ามันสัมพันธ์กันอันนั้นคนทั่วไปเข้าใจได้ไม่ยากแต่แร่ใยหินไม่เห็นเหตุ คือการสัมผัสเพราะมันนานมาแล้วนะครับ ผล พอเห็นคนป่วยก็เถียงว่าไม่ได้มาจากเหตุนี้อังกฤษ ญี่ปุ่นและเกาหลีเนี่ยยอมว่าประวัติสัมผัสในอดีตและป่วยด้วย มะเร็งเยื่อหุ้มปอดนี่ก็ให้น้ำหนักเลยว่าเกิดเนื่องจากแร่ใยหิน ข้อ3ก็คือยังมีกลุ่มที่โปรไคโซไทให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งอยู่อันที่4ก็คือแรงกดดันของการค้าระหว่างประเทศ ก็ต้องถามผู้เกี่ยวข้องในฝั่งของส่วนราชการต่างๆเช่นกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์คือจริงๆเรื่องนี้เนี่ย ในแง่ของราคา เราอาจจะเห็นได้ไม่ยากว่าเพราะไม่มีเหมืองแร่ใยหินในประเทศไทยเราต้องนำเข้าทั้งหมด ก็ได้รับ การมาตรการทางภาษีเป็นพิเศษก็คือเรียกว่านำเข้าแทบจะไม่เสียภาษีมันก็ทำให้ ต้นทุนของกระเบื้องที่มีใยหินเนี่ยถูกกว่ากระเบื้องที่ไม่มีใยหิน ประเทศที่แบนคือประเทศที่เจริญแล้ว เจริญในทางวิชาการเจริญในทางวิธีคิดวิธีแก้ปัญหา หรือเขาประสบ ภาวะมีผู้ป่วยจำนวนมากมาก่อนแล้วก็คืออังกฤษญี่ปุ่นและเกาหลี อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ยิ่งมีประเทศแบนมากเท่าไหร่เหลือประเทศที่จะให้ขายได้น้อยลงเท่านั้น เพราะฉะนั้นเขาจะต้องต่อสู้อย่างหนักไม่ให้มีประเทศแบนเพิ่มขึ้นอีก ยิ่งหนึ่งประเทศแบนประเทศที่จะขายได้ก็น้อยลง ประเทศในเครืออาเซียนเนี่ยเรามีไอเดียเรื่อง one ban all ban หมายถึงว่าถ้าประเทศใดแบนสารใด ประเทศอีก 9 ประเทศในกลุ่มอาเซียนจะแบนสารนั้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเช่นนี้จริงเขายิ่งต้องต่อสู้หนัก ทราบกันว่าไทยไม่มีเหมืองแร่ใยหิน เพราะฉะนั้นแร่ใยหินนำเข้าไม่เสียภาษีหรือเสียต่ำมาก สารทดแทนอื่นๆก็เสียภาษีอัตรา 0-5% ซึ่งต่ำมากอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าความเห็นผม ถ้ารัฐบาลอยากให้ คนใช้สารทดแทนเยอะๆ ก็เหมือนอยากให้คนใช้แก๊สโซฮอล์แทนน้ำมันเบนซิน ก็ subsidy แก๊สโซฮอล์เหมือนช่วงแต่ก่อนน้ำมันไร้สารตะกั่วอยากให้ถูกกว่าน้ำมันมีสารตะกั่วก็ subsidy มันก็ถูกกว่าคนก็หันไปใช้ก็ประมาณนั้น จริงๆมันทำได้นะครับ ก็ขึ้นกับว่ารัฐบาลจะทำไหม ก็จริงๆก็เป็นข้อมูลฝั่งที่ เราเรียกว่า pro chrysotile แล้วกัน คือเขาก็ยอมรับว่าแร่ใยหินประเภทอื่น เช่น amphibole เนี่ยอันตราย เขาก็ยังเถียงว่าไคโซไทไม่อันตราย ซึ่งอันนี้ต้องถอยไปดูว่า ข้อมูลนานาชาติเนี่ยชัดเจนแล้ว แล้วก็ IARC ก็คือ International Agency for Research on Cancer เนี่ยฟันธงแล้วว่าแร่ใยหินทุกรูปแบบ เป็นสารก่อมะเร็ง